ด้านข้างคิ้วเริ่มต่ำลงนะครับ หรือแม้กระทั่งชั้นตาที่ ทำไว้หรือเคยมีตั้งแต่หนุ่มสาวเนี่ยมันเล็กลง นะครับ ก็มีการศัลยกรรมที่บริเวณคิ้วเลยคือการยกคิ้วขึ้นนะครับ ซึ่งโจทย์ในการทำเนี่ย จะทำแบบไหนเนี่ยก็คงขึ้นอยู่กับ ปัญหาที่คนไข้มาหาเราเป็นหลักนะครับ
Put your hands on your heart and let's breathe together.
ก็แนะนำตัวก่อนนะครับนายแพทย์กรวัฒน์ เหล่าใจศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ ก็วันนี้ก็จะมีสองส่วนนะครับที่จะเล่าให้ฟังคือว่า ส่วนแรกคือส่วนเรื่องของ ถามตอบศัลยกรรมฮอตฮิตประจำสัปดาห์นะครับ แล้วข้อที่สองก็คือเรื่องของ ให้ความรู้เรื่องอากาศนิดหน่อยนะครับ ก็อากาศที่ดีลักษณะต้องเป็นยังไงบ้างนะครับเนาะก็สไลด์สั้นๆไม่กี่นาทีนะครับเนาะ ขออนุญาต ลองสลับดูเนาะ เอา Media Source ขึ้นบนนะครับ โอเค สวัสดีครับนายแพทย์กรวัฒน์ เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ วันนี้ก็ขอมาในรูปแบบของเอ่อ Record Live นะครับก็พอดีติดธุระตอนค่ำนิดนึงลูกชายแสดงละครนะครับม.ปลายเลยนะครับก็เรื่องสุดท้าย ตอนเป็นนักเรียนนะครับก็คง ปีหน้าคงไม่ได้ดูแล้วนะครับน้องก็เลย ขออนุญาตเอ่อเป็นแบบ Record แทนก็แล้วกันนะครับทีนี้ Record Live เราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันในวันนี้นะครับก็ เช่นเคยนะครับ Inbox ที่เข้ามาเยอะในช่วงนี้นะครับก็ที่ผมสังเกตแล้วครับก็ คนอายุกลุ่มอายุมากขึ้นหน่อยเนี่ยเริ่มสนใจเรื่องศัลยกรรม มากขึ้นและเริ่มหาข้อมูลออนไลน์มากขึ้นด้วยนะครับก็มีคำถามมาเยอะๆในช่วงสัปดาห์นี้เรื่องของการ คิ้วนะครับยกคิ้ว คนไข้จะงงศัพท์หลายๆคำว่า อะไรคือยังไงนะครับก็เลยขออนุญาตเล่าให้ฟังดังนี้นะครับเอาเป็นว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่เรา พบเจอนะครับก็คือคิ้วเนี่ยมันจะตกลงมาคืออยู่ๆเนี่ยคิ้วมันไม่ได้ตกลงมาหรอกครับมันก็ตกมาแล้วตั้งแต่หน้าผากคิ้วตกหนังตาหย่อนยานนะครับเลยทำให้ชั้นตาเนี่ยดูกองกองหนักๆขึ้นนะครับทำให้หน้าดูเหนื่อยดูเศร้าดูล้านะครับงั้นการทำที่การทำผ่าตัดที่ทำให้หน้าตาดู เด็กขึ้นสดใสขึ้นก็คือการดึงหน้าผากนั่นเองนะครับงั้นหัวข้อในวันนี้คือเราจะพูดถึงเรื่อง forehead lift นะครับทีนี้ forehead lift ก็มีหลายรูปแบบนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีภาพ insert เข้ามาให้ดูนะครับหลักๆคือดังนี้นะครับถ้าเป็นสมัยดั้งเดิมนะครับ conventional technique หรือการผ่าตัดแบบมาตรฐานเนี่ย หน้าผากตกใช่ไหมครับก็กรีดแผลนะครับจากหูถึงหูนะครับเลาะเข้ามาชิดกระดูกนะครับแล้วก็ คลายพังผืดบริเวณหัวคิ้วนะครับแล้วก็ดึงคิ้วดึงหน้าผากขึ้น นะครับแล้วก็ตัดหนังส่วนเกินออก นะครับนี่คือ conventional ข้อดีคือเอ่อเห็นอะไรชัดหมดเลยนะครับเนาะแล้วก็สามารถดึงได้อย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะครับแต่ข้อด้อยคือแผลมันเยอะไปหน่อยนะครับ แผลแบบทรงแมนจูเลยนะครับงั้นหลายๆคนก็จะไม่ค่อยชอบนะครับส่วนอาการเจ็บปวดหลังผ่าตัดนี่ก็ค่อนข้างน้อยนะครับอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนได้นิดหน่อยเช่นอาจจะมีเรื่องของบริเวณชาบริเวณ ศีรษะด้านบนนะครับนิดนึงชั่วคราวนะครับเนาะ นั่นก็เป็นวิธีที่ได้ผลดีแต่ว่า หนักมือไปหน่อยนะครับเยอะไปหน่อยก็คนไข้ก็ไม่ค่อยชอบ จนวิวัฒนาการผ่านมาก็คือจะเกิดเทคนิคที่เรียกว่า endoscopic คือการผ่าตัดดึงหน้าผากแบบสองกล้อง นะครับหลักการเดียวกันก็คือแทนที่จะเป็นแผลยาวๆนะครับก็จะเป็นรูเจาะสามรูนะครับแล้วก็ส่องกล้องเข้ามา คลายเข้ามาจนถึงหัวคิ้วนะครับแล้วก็คลายพังผืดตรงหัวคิ้วเพื่อยกคิ้วขึ้นมาเช่นกัน นี่เมื่อยกขึ้นไปแล้วเนี่ย เเราจะแขวนมาด้วยอะไรนะครับก็จะมีตั้งแต่ฝังสกรูไว้แล้วก็คล้องไหมดึงหน้าผากไว้นะครับจนปัจจุบันเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์บางอย่างนะครับเป็นของ ขออนุญาตพูดชื่อเลยนะครับก็เป็นของ system หนึ่งนะครับเรียก Endotine System เขาเรียก Endotine Forehead นะครับก็จะฝังหมุดไว้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ ดึงส่วนของหน้าผากขึ้นไปข้างบนนะครับก็เป็นการแขวน หน้าผากขึ้นไปได้ดีนะครับเนาะก็เป็นวิธีที่ที่เราทำกันเพราะฉะนั้นเนี่ยแยกระหว่างการผ่าตัดแบบเดิมหูถึงหูกับการทำแบบ endoscopic หรือการส่องกล้องเนี่ยข้อดีของการส่องกล้องชัดเจนคือลดขนาดบาดแผลลงการพักฟื้นก็ดีขึ้นเยอะนะครับแต่ก็ ใช้เวลาผ่าตัดนานขึ้นค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าด้วยความ ความเชี่ยวชาญของแพทย์รวมไปทั้งเครื่องมือที่ใช้ด้วยนะครับ ก็จะแพงหน่อยนะครับแล้วก็ในการดึงแบบ endoscope เนี่ยก็อาจจะมีการบวกการใช้อุปกรณ์บางอย่างในกลุ่ม Endotine System เข้าไปด้วย ประมาณนี้นะครับนี่ข้อที่หนึ่งส่วนคำที่สองที่คนไข้มักจะได้ยินก็คือ ดึงขมับ ดึงขมับคืออะไรนะครับก็คือบริเวณดึงคิ้วด้านข้างนะครับก็คืออยู่ในกลุ่มเดียวกับการดึงขมับเช่นกันนะครับเพียงแต่ว่าดึงขมับเนี่ยโดยวิธีดั้งเดิมเนี่ยมันดึงทั้งแผงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านบนหรือแม้กระทั่งด้านข้าง แต่ Temporal Lift เนี่ยเขาจะจำกัดการดึงอยู่เฉพาะด้านหางคิ้วเป็นหลักนะครับแผลผ่าตัดก็อยู่ประมาณไหล่ผมหรือไม่ก็เข้ามาในเส้นผมหน่อยนึงนะครับแล้วก็ดึงขมับขึ้นไป นะครับ ซึ่งมันจะแก้ปัญหาของคิ้วที่ตกเป็นส่วนใหญ่นะครับก็คือว่าส่วนใหญ่เวลาเราคิ้วตกเนี่ย โอเคมันตกทั้งแผงก็จริงนะครับแต่ว่าจะตกบริเวณด้านหางคิ้วเนี่ย มากกว่าบริเวณตรงกลางนะครับเพราะฉะนั้นการทำ Temporal Lift ก็ช่วยในกรณีที่หางคิ้วตกมากๆได้เป็นอย่างดีนะครับข้อด้อยของเขาก็คือว่ามันอาจจะมีแผลที่เห็นชัดนิดนึงตรงบริเวณไหล่ผมนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนน้อยนะครับในผู้คุณผู้หญิงจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่ในคุณผู้ชายที่ไว้ผมสั้นนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องการเห็นแผลเป็นอะไรได้บ้างนะครับก็จะมีเทคนิคในการผ่าตัดซ่อนแผลในเส้นผมนะครับมีการ ลงแนวระนาบของลงมีดกรีดเนี่ยทำยังไงให้ผมไม่ร่วงนะครับทำให้การซ่อนบาดแผลเนี่ยซ่อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะเป็นเทคนิคเฉพาะของคุณของคุณหมอเขานะครับ โอเคเนาะมีอะไรอีกนะครับ ดึงหน้าผากดึงขมับที่เรียก temporal lift นะครับแล้วมีบางอย่างที่เรียกว่าการผ่าตัดตรงคิ้วเลยโฟกัสที่คิ้วคิ้วตกก็แก้ที่คิ้วเลยนะครับก็คือ มีกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่า super brow lift ก็คือการตัดผิวหนังบริเวณเหนือคิ้วนะครับแล้วก็ยกคิ้วขึ้น นะครับอันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนไข้ที่อายุมากๆนะครับแล้วก็คิ้วตกค่อนข้างเยอะก็จะมีการตัดเนื้อบริเวณเหนือคิ้วเลยนะครับแล้วก็ย้ายคิ้วขึ้นมาในตำแหน่งที่ปกติ ก็ทำได้นะครับข้อด้อยของเขาคือว่ามันจะมีแผลบริเวณขอบบนของคิ้ว ข้อดีก็คือว่ามันผ่าตัดได้ง่ายๆนะครับมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่เนาะ อันถัดไปนะครับที่เกี่ยวคิ้วอีกนะครับ ก็คือว่าในบางรายเนี่ย เราสามารถใช้อุปกรณ์บางอย่างพยุงคิ้วไม่ให้ตกลงมาได้นะครับ เช่นการผ่าตัดทำตาเนาะแล้วก็อาจจะซ่อนอุปกรณ์บางอย่าง เข้าไว้แขวนคิ้วไม่ให้มันตกลงมาได้เร็วจนเกินไปนะครับ ก็จะในกลุ่มของ Endotine System เหมือนกัน นะครับ ความต่างกันคือว่าไอ้แขวนคิ้วที่ว่ากับการดึงหน้าผากและดึงคิ้วขึ้นเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ ก็จะเรียนให้ทราบดังนี้นะครับ เนื่องจากการผ่าตัดแบบแรกที่เล่าให้ฟังเนี่ย ดึงหน้าผากจะเป็นแบบสองกล้องหรือไม่สองกล้องก็ตามเนี่ย จะเป็นการผ่าตัดที่ค่อนข้างเยอะหน่อย คนไข้บางคนก็อาจจะไม่ค่อยอยากทำนะครับงั้นเนี่ยถ้าในรายที่ยังตกไม่มาก การผ่าตัด ทำตาสองชั้นบวกกับการแขวนเครื่องมือบางอย่างช่วยตรงนี้มันก็เพียงพอแล้วสำหรับคนที่คิ้วยังตกไม่มากนะครับ แต่ถ้าเยอะแล้วนะครับคำแนะนำอันถัดไปก็คืออาจจะต้องทำ forehead lift จะเป็นสองกล้องหรือไม่สองกล้องก็ได้ หรืออาจจะทำเฉพาะหางหางคิ้วก็ได้คือการ temporal lift นะครับงั้นการผ่าตัดเกี่ยวกับคิ้วหรือหน้าผากก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งในสไลด์นี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีรูปตัวอย่างคนไข้ให้ดู หนึ่งได้นะครับของของคุณหมอรัชพลนะครับ ซึ่งก็จะเป็น คุณหมอพลาสติกชื่อดังนะครับที่จะมาร่วมงานกับเราในเดือนหน้านะครับ แกก็มีความชำนาญพิเศษมากๆเลยนะครับ ในขั้นตอนการดึงหน้าทุกรูปแบบเลยนะครับ เนาะก็เดี๋ยวจะมีผลงานของท่านโชว์ให้เห็นในช่วงท้ายของสไลด์ด้วย นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยัง inbox เข้ามาถามปัญหาที่เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมก็ยินดีตอบให้พวกเราได้ทราบกันนะครับ และในลำดับถัดไปนะครับก็จะเขียนบทความหรือแม้กระทั่งทำคลิป บรรยายโดยละเอียดเลยนะครับของการผ่าตัดดึงหน้าในแต่ละวิธี นะครับ ในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆของพวกเราขึ้นมา ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับเนาะก็ วันนี้ก็มี ไลฟ์จริงกับ Record Live นะครับ ก็คือสดจริงกับ สด เกือบสดๆนะครับเนาะก็พอดีผมเผื่อไว้ว่ากรณีที่กลับมาบ้านไม่ทันนะครับ ก็เลยว่าจะ ให้น้องๆทีมงานเขา backup ไอตัวคลิปที่อัดไว้ก่อนนะครับเนาะ ก็ผมว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ลองผิดลองถูกนะครับ สไลด์อาจจะไม่ไม่ไม่ร้อยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแต่ก็พยายามทำให้มันดีที่สุดเนาะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับเราก็ยังมีเวลาเหลืออีกประมาณสักสิบนาที มีใครจะมีปัญหาถามตอบอะไรไหมครับ ถ้ามีก็ถามมาได้เลยเนาะระหว่างรอ เนาะ ก็สั้นๆดังนี้นะครับก็ จริงๆที่อย่างที่อย่างที่เรียนให้ทราบครับว่า พอเราอายุมากถึงจุดๆหนึ่งนะครับอย่างสมมติว่าเราอายุสักยี่สิบ ยี่สิบต้นๆเนี่ย เรามีตาชั้นเดียวอยากทำสองชั้นอันนี้เข้าใจได้นะครับแต่บางคนเนี่ยชั้นตาก็สวยดีหล่อดีตอนหนุ่มตอนสาวนะครับแต่พออายุมากขึ้นเนี่ย ชั้นตามันเริ่มตกลงชั้นตาที่เคยชัดเนี่ยมันก็เริ่มมองไม่เห็นหรือแม้กระทั่งในบางรายที่ทำชั้นตาไปแล้วตั้งแต่ หนุ่มๆสาวๆนะครับมันก็เริ่มหย่อนคล้อยลง เริ่มมีห้อยๆนะครับ ด้านข้างคิ้วเริ่มต่ำลงนะครับหรือแม้กระทั่งชั้นตาที่ ทำไว้หรือเคยมีตั้งแต่หนุ่มสาวเนี่ยมันเล็กลง นะครับก็มีหัตถการหลายๆอย่างรวมถึงการ ดึงหน้าผากเนี่ยมันอาจจะเยอะไปหน่อยนะครับก็มีการศัลยกรรมที่บริเวณคิ้วเลยคือการยกคิ้วขึ้นนะครับซึ่งโจทย์ในการทำเนี่ย จะทำแบบไหนเนี่ยก็คงขึ้นอยู่กับ ปัญหาที่คนไข้มาหาเราเป็นหลักนะครับถ้ามันไม่ได้มากนักเนี่ยการทำศัลยกรรมเฉพาะบริเวณที่คิ้วเนี่ย ร่วมกับการทำตาก็พอช่วยได้เยอะมากๆนะครับแต่ในบางรายที่ คนไข้อายุเยอะมากแล้วนะครับเช่นรุ่นผมขึ้นไปเนี่ยสี่สิบห้าอัพห้าสิบ หกสิบเนี่ยถ้าจะมาแค่ทำตาเนี่ย มันคงอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ดีไม่เท่าที่ควรนะครับเพราะว่าเวลาเราคิ้วตกใช่ไหมครับหนังตากอง คุณหมออาจจะตัดแต่งหนังตาให้เราได้แต่ว่าคิ้วมันค่อนข้างต่ำนะครับงั้นเนี่ยเราจะได้ตาสองชั้นกลับมาแต่ว่าหน้ามันจะค่อนข้างบึ้ง คิ้วมันต่ำอย่างเงี้ยครับเนาะวิธีเดียวที่ทำให้หน้ามันดูไบรท์ขึ้นก็คืออาจจะต้อง reset ตำแหน่งคิ้วขึ้นใหม่ๆนะครับก็อาจจะมีการดึงหน้าผากจะส่องกล้องไม่ส่องกล้องก็อีกเรื่องนึงนะครับ หรือว่าจะ ใส่อุปกรณ์ร่วมหรือจะใช้แบบ การผ่าตัดอย่างอื่นร่วมได้อีกเนี่ยก็แล้วแต่นะครับเนาะ ก็อย่างที่เรียนได้ทราบนะครับ อาจารย์รัชพลนะครับก็ แกเป็นคุณหมอศัลยกรรมตกแต่งที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับคนไข้แกส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติเนาะแล้วก็ หลักๆก็จะอยู่ที่ ภูเก็ตเนาะทีนี้เนี่ยแกมี เวลาหน่อยนึงนะครับก็จะมา ร่วมงานกับผมเนี่ยกับทีมงาน DRK เนี่ยที่เอกมัยนะครับเนาะ งั้น สาวแก่ ยังเรียกสาวแก่เสียไม่พอนะครับว่าสาวเหลือน้อยกับหนุ่มเหลือน้อยเนี่ยนะครับท่านใดสนใจนะครับ โดยเฉพาะเรื่องศัลยกรรมดึงหน้านะครับ ก็อาจารย์รัชพลเนี่ยแกมีฝีมือเรื่องนี้มากๆเลยนะครับซึ่งเดี๋ยววันหลังเนี่ย เดี๋ยววันไหนที่แกมากรุงเทพนะครับเดี๋ยวจะเชิญแกมาไลฟ์สดกับเรานะครับ มาแชร์กันว่าแกทำอะไรยังไงบ้างพร้อมเคสตัวอย่าง ที่จะมาให้ดูกันนะครับเนาะ ก็ผมว่าก็เป็นโอกาสทองนะครับของคนที่ หนุ่มเหลือน้อยสาวเหลือน้อยนะครับที่ยังอยากดูดีอยู่นะครับในยุคปัจจุบันนี้นะครับเนาะ มันมีศัพท์คำหนึ่งที่ผมเคยได้ยินนะครับ พวกเราน่าจะเคยได้ยินเนาะเขาเรียกนะ เอ่อ วาย โอ Y ตัวแรกย่อมาจากว่า young young old นะครับก็คือว่า คนที่อายุมากหน่อยแต่อยู่ในกลุ่มที่อายุยังน้อยอะสมมติว่าเกินห้าสิบ ขึ้นไปใช่ไหมครับเรียกว่าแก่แต่อันนี้คือกลุ่มห้าสิบต้นๆเหมือนพวกผมเนี่ยเขาเรียกว่า young old young old นี่คือ หัวใจยังหนุ่มยังสาวนะครับแต่ว่าร่างกายมันอาจจะ ดูโรยราไปหน่อยนึงแต่ก็ยังมีความคิดอ่านที่ดีนะครับการทำงานหรือการออกกำลังกายสุขภาพยังดีอย่างกระฉับกระเฉง นะครับก็เป็นอีก generation หนึ่งที่ น่าสนุกสนานนะครับก็เลยคิด ว่าทำยังไงให้ศัลยกรรมหรือการดูแล คนไข้ของเราในกลุ่มนี้ได้รับการตอบสนองได้ดีมากยิ่งขึ้น ก็เลย raise เรื่องนี้ขึ้นมานะครับ เรื่องดึงหน้านั่นเองนะครับใครสนใจเนาะ ก็อายุเยอะนะครับ ก็อาจจะอายเนาะมาถามในคอมเมนต์นะครับ คุณ inbox พวกเรา inbox มาส่วนตัวก็ได้นะครับ มาถามผมหรือถามทีมงานก็ได้นะครับ ก็จะทอยตอบคำถามให้พวกเรากันไป โอเค